คือคุณสุริยะเมื่อวาน นายกก็บอกคุณสุริยะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็รับไปหลายเรื่องเลย รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายถ้ากันยาปีหน้าไม่ได้ใช้นะโดน
ท่านนายกถามว่าทันใช่ไหมคะ
ถ้าไปกลับ2 เที่ยวนะครับกลับไปก็
แล้วก็บ้านเพื่อคนไทยใช่ไหม
260 บาท
ค่ะ
นี่ต่อคนนะครับถ้าครอบครัวก็ 2คนก็520
อันนี้เรื่องรถไฟฟ้า
บาท นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายของกระทรวงคมนาคม จะเริ่มใช้ได้ ภายในปีหน้าเดือนกันยายน 20 บาท ทุกสายทุกเส้นนะครับ ทีนี้อยากให้เห็นว่า นโยบายนี้จะทำให้ประชาชนผู้ใช้รถไฟฟ้าได้ประโยชน์อย่างไรนะครับในปัจจุบันนะครับ ท่านจะเห็นว่าถ้าท่านเดินทางจากปากเกร็ดนะครับ มาจากปากเกร็ดเพื่อจะมาที่ทางสุวรรณภูมินะครับ ทั้งหมด ต้องผ่านต้อง ต่อสายทั้งหมด5สาย นะครับเนี่ยบัตรเนี่ยต้องใช้ถึง5ใบ นะครับ เป็นเงิน150 บาท เท่ากับว่าเที่ยวหนึ่งเนี่ยประหยัดไป130 บาท ถ้าไปกลับ2เที่ยวนะครับกลับไปก็260 บาท นี่ต่อคนนะครับถ้าครอบครัวก็2คนก็520 บาท เดือนหนึ่งก็ ถ้าเดินทางสัก เสาร์อาทิตย์ไม่เกี่ยวก็สักเกือบ 15,000 บาท ถ้าเราสามารถประหยัดเงินตรงนั้นนะครับท่านก็จะสามารถเอาเงินเนี่ยมาผ่อนบ้าน นะครับ บ้านที่ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยครับ ทางรัฐบาลเนี่ยจะทำให้เป็นบ้านเพื่อคนไทยนะครับโดยจะใช้ที่ดีของการรถไฟ จะเห็นว่าเป็นสภาพบ้านนี้นะครับจะผ่อนเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสัก 25-30 ปี ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเพราะฉะนั้นเงินที่จากนั้นมาผ่อนบ้านได้สบายและสภาพบ้านก็จะเป็นภาพที่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะครับ จะเห็น นะครับ โถสุขภัณฑ์นี่นะครับ จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เห็นสภาพ ตัวนี้เห็นชัดเจนว่ามีความทันสมัย นะครับแล้วสำคัญคือ วันที่ 20 เดือนหน้า ท่านสามารถไปดูบ้านตัวอย่างได้ที่สถานีกลางนะครับบ้านตัวอย่างเกษตร แล้วก็จะเปิดหลังจากนั้นก็จะมีการเปิดให้มีการประชาชน มาจับจองได้ นะครับโดยเราจะเริ่มต้นก่อน4แห่งนะครับแห่งหนึ่งก็ที่ด้านของบางนา กิโลเมตร 11นะครับ อันดับที่2ก็จะอยู่ที่ทางธนบุรีอันดับที่3เชียงรากแล้วก็ที่4เชียงใหม่ทั้งหมดจะเริ่มต้นประมาณ 1,000 ยูนิตครับ
เมื่อผ่อนครบกำหนดแล้วเราสามารถโอนกรรมสิทธิ์เป็นของเราได้ไหมคะหรือว่า
ต้อง ท่านอยู่ได้เลยนะครับแล้วห้ามโอนภายใน5 ปี เพราะเราจะให้ไม่เอาแล้ว คนก็จะไปจับจองแล้วไปขายต่อนะครับ
เอาสู่รัฐมนตรีค่ะนโยบายตั๋ว
ครับ
20 บาทอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องรอเป็นขบวนไหมคะหรือว่าจะต้องซื้อสายและนี่ให้เลย ต้องรอเป็นเฉพาะขบวนไหม
ไม่ครับไม่ครับทุกสายขบวนไหนก็ได้หมดครับ
ตอนนี้คือ
จะไม่ให้รอนาน
ทุกสายเนี่ยก็คือรวมกันแล้วใช่ไหมคะเหลือ20 บาทตลอดสายปี68
20 บาทเนี่ย ขึ้นสมมติขึ้น5สายก็
ค่ะทั้งหมด
เสียแค่20 บาทเอง
20
ครับ
เริ่มเมื่อไหร่
กันยาย
วันที่
นปี68ครับ
เชื่อว่าพรบตั๋วร่วมก็ไม่น่ามีปัญหาเสร็จทันใช่ไหมคะ
ครับพรบตั๋วร่วมก็ เข้าที่สภาไปแล้วครับ เสนอผ่านสภานโยบายรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย
เมื่อวานนี้ก็มีการกำหนดไทม์ไลน์มันต้องมีพรบตั๋วร่วม
ของกระทรวง จะเริ่มใช้
ค่ะ
คือนี่ อาจช่วยกันจำคุณสุริยะ กันยายนปีหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นรถไฟฟ้าตลอดเส้นทาง เที่ยวหนึ่งเนี่ย20 สายไม่ว่าจะผ่านกี่สีก็ตามทีน้อง
อืมก็ 20 บาทค่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าบ้านเราต้องผ่าน5สายของรถไฟฟ้าสีเนี่ย ก็20 บาท
อืม
ขาไป20ขากลับ 20ผมยกตัวอย่างตะกี้ที่คุณสุริยะบอกบางนากม11บางนากม11ไม่มีรถไฟฟ้า
ค่ะ
ถูกไหม แต่ก็ถือว่า สามารถจะนั่งรถมาขึ้นรถไฟฟ้า ตรงบางนาหรือตรงศรีนครินทร์
อืม
ศรีนครินทร์ต่อไปจะเป็นรถไฟฟ้าอีกสีหนึ่ง ท่านผู้ชม
ค่ะ
สีอะไรวะพระมีอยู่แล้วไหมสีเหลือง มีอยู่แล้ว
เสียเคยมีรถไฟฟ้าอยู่แต่ไม่รู้สีอะไรไบร์ทจำไม่ได้
สีเหลือง สีเหลือง
ค่ะ
เนี่ยมันเยอะเดี๋ยวนี้ชักงง ก็สามารถเนี่ยทำเลอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมาขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ
สมมติทำงานอยู่ที่รัฐสภา
อืม
ก็สามารถจะหาทางขึ้นรถไฟฟ้าจากตรงจุดนั้น มาลงโดยเสีย 20
20 บาท
ขากลับอีก20สองอันนี้ถ้าอธิบายให้มันสอดคล้องกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ประเด็นสำคัญก็คือว่าทำให้ได้ก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นคำมั่นสัญญาใช่ไหม จริงๆนะ ถ้ากันยาปีหน้าให้ถึงวันที่30เลย ถ้าทำได้นะ อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
อืม
เรียกว่า พลิก ระบบขนส่งมวลชนเลยนะ
ค่ะ จริง
ถูกไหม
ค่ะ
คือมันใหญ่มากๆนะ นึกดูเถอะ จินตนาการเนี่ย เราขึ้นรถไฟฟ้าไปมันได้หมดเลย20 บาท ใช่ไหมน้อง อันนี้ก็ตามเอา30 กันยาโอเคไหม เสียดาย คุณสุริยะต้องไปเพราะเป็นผู้ดูแลรถไฟ
อะค่ะ
ไม่งั้นจะเชิญมาคาดคั้นตรงนี้
ค่ะ
เอาน้องว่าใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ถ้าทำได้จะเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะ
ถ้าทำได้ไง
ถ้าทำได้
ทำไมต้องถ้า
แต่ถ้าดูตามไทม์ไลน์ก็มั่นใจนะคะ ยืนยันว่าเริ่มใช้กันยาปีหน้าแน่นอน คุณสุริยะยืนยันท่านนายกเมื่อวาน
ผมให้วันสุดท้ายเลย30
ค่ะ
หรือยังไง ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ท่านผู้ชมฮะ ถามว่าเอาเงินไปอุดหนุนอะไรเขาจะมีกรณีถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่ง เป็นเงินที่เก็บจากกรณีเอาเงินจากรถไฟฟ้าที่เป็นของรัฐปัจจุบัน
ค่ะ
พวกสายสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
ค่ะ
และสอง เงินจากกองทุนอนุรักษ์พลังงาน อีกส่วนหนึ่ง แล้วส่วนต่อไปเงินอนุรักษ์พลังงานคืออะไร เราเติมน้ำมันเนี่ยมันจะมีการเสียเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน อนุรักษ์พลังงานแปลว่าทำไงก็ตามให้มันเกิดการอนุรักษ์ การมีรถไฟฟ้าใช้รถไฟฟ้าก็ลดการใช้รถส่วนตัวถูกไหม
ค่ะ
ลดการใช้น้ำมันถูกไหม ก็เอามาใช้อีกตัวหนึ่งจะเป็นการถ้าจำไม่ผิดใครคนหนึ่งเคยพูดเอาไว้อะ คล้ายๆกับไปออกเป็นกองทุนขึ้นมา
อ๋อ
ให้คนมาลงทุน
อ๋อ ใช่ใช่
ให้คนมาซื้อ
เหมือนซื้อคืนสัมปทาน
อะไรไม่วิธีการเขาจะไปทำงานแต่มันจะมีกองทุนที่จะไปซื้อสัมปทานอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น จำ
กันยายนปีหน้า
เอาจริงๆ ถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยก็ต้องยอมรับเขานะ แต่คิดว่าทำได้ไหมเท่านั้นเอง บ้านนี้ก็เหมือนกันน้อง อันนี้จินตนาการเนี่ยนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เชียงรากเนี่ยท่านผู้ชมเชียงรากอยู่ปทุมธานี เชียงรากเนี่ยมันจะใกล้กับทางด่วน แต่ยังไม่ถึงขั้นมีรถไฟฟ้ายกเว้นว่าจะเข้ามาตรง ธรรมศาสตร์ เพื่อจะมาขึ้น รถไฟสีแดง
อืม
ขึ้นรถไฟแล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง
ค่ะ
อันนี้พยายามจะคิดง่ายๆนะผมไม่ใช่นักเดินทาง ใกล้ที่สุดตรงนั้นเนี่ยมันก็คือต้องมาทางมันอยู่ปทุมไง นึกออกใช่ไหมเข้าใจถูกป่ะไอ้ตั้ม ฮะ ใช่ไหม อะไรก็ตามที่พยายามจะโยงกับรถไฟฟ้าไง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะโครงการนี้มันต้องไปด้วยกันไง
อืม
ไหน พี่ยุทธถามไว้นอกสคริปต์ค่ะ คืออะไร อยากถามไว้นอกสคริปต์ อะไร
แปลว่าอะไร
อะไร อะไร ผมไปถามนอกสคริปต์อะไร อ๋อผมไม่ได้ถามอะไร ผมเพียงแต่เมื่อวานนี้พยายามตั้งใจฟังแล้วมาประมวล ว่ามันจะมาประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ หมายถึงนอกสคริปต์
คืออะไร
ก็อาจจะหมายถึง แบบ ใบพูดได้เหรอ
คือ ใช่ไหม คนทำงานในเมืองในชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ผมยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่ง ไอ้ถ้า20 บาทตลอดสายจะช่วยคนกลุ่มหนึ่งได้เยอะมาก
ค่ะ
ถ้าผู้ชมรู้จักเส้นลำลูกกาไหม คนโคตรเยอะเลย ลำลูกกาปทุมธานีอ่ะ หมู่บ้านคอนโดรถโคตรติดเลยตอนนี้ เอาจริงๆใช้คำว่าโคตรไม่เป็นไรนะ รถไฟฟ้าสายสีเขียวไง ขึ้นคูคตพอขึ้นปุ๊บจากนั้นจะไปไหน20 บาทเว้ย
อืม
อ้าว นึกดูสิ ถ้าทุกวันนี้ท่านอยู่คูคตเนี่ยท่านไม่ขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถไฟฟ้าจะไปไหนมันแพงมาก แล้วอยู่ข้างล่างกว่าจะไปถึงที่ทำงานออกตี 5เผลอๆไปสาย
รถติดมาก
เนี่ยเราจินตนาการว่าถ้าทำได้นะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าทำได้
เนี่ยสายคูคตคนเยอะมาก คุณผู้ชมบอก
ก็ดี เช่นเดียวกัน ทางฝั่งสีชมพูไปถึงไหน สีชมพูไปถึงปากเกร็ดอ่ะ ใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ปากเกร็ดมีนบุรี
ค่ะ
ถูกไหมน้อง
ค่ะ
นึกดู คนอยู่มีนบุรี อาจจะไปทำงานที่เยาวราช อาจต้องขึ้นกี่สาย
อื้อฮือ
สายมีนบุรี ขึ้นมาลงวัดพระศรี ขึ้นสายสีเขียว แล้วไปลงตรงไหนเพื่อจะมาเปลี่ยนสายสีน้ำเงิน
อืม
เพื่อจะไปลงเยาวราช
ค่ะ
สามสี ถ้ากันยาปีหน้า20 บาท สวรรค์แล้ว เพอๆอยู่มีนบุรี ไปหาอะไรร้อนๆกินที่เยาวราชไปกลับ 40ไปกลับ 40
<chuckles> เออ ค่ะ เออ
เอาเยาวราชเนี่ยสถานีอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ
สีน้ำเงินน่ะ
ค่ะ
น้องนึกดูอยู่มีนบุรี
อุ๊ยน่าไปนั่งรถไฟฟ้าเล่นดีกว่า
อยู่ปากเกร็ด
อืม นั่งยาวไปนู่นเลย
อยู่ ไอสายสีเขียวไปสุดที่ไหนบางปูหรือยัง
สมุทรปราการอะ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนอะ
เลยยาวไปไกลเลยตัวเมืองสมุทรปราการใช่ไหม อันนั้นน่ะ
นี่ไงนี่ไง
อยู่สมุทรปราการ น้องไบร์ท เรากินอาหารทะเลกันตรงที่
บางปูเหรอคะ
ตรงหอนาฬิกาตรงสมุทรปราการก็อร่อยนะ
เออ ค่ะ
เสร็จปุ๊บ อยากจะไปหาอะไรร้อนๆกินสักนิดหนึ่งไปเยาวราชกันเถอะ ไปกลับ40เอง
อืม ใช่
ไปกลับ 40ผ่านกี่สีอ่ะ
ค่ะ อืม
อ้าวดู เห็นไหม ยกเป็นตัวอย่าง แพงขึ้นครับตอนนี้15 บาท เข้าใจว่าโมเดลเขาแต่ผมยังไม่ยืนยันนะ เท่าที่เคยฟังก่อนหน้านี้ก็คือถ้าไม่ถึง20ก็ยังจ่ายเหมือนเดิม
อ่ะใช่ถ้า
โมเดลเขานะ ถ้าท่านจ่ายอยู่15 บาทก็15 บาท
ค่ะ
จำนวนน้อยๆสถานี
ค่ะ
แต่ถ้าเกินกว่านั้นจะ limit สูงสุดที่ 20เข้าใจถูกไหม
ค่ะ ใช่คุณสุริยะเคยพูด
อ้าว สีชมพูแพงมาก แพงจริง อ้าวไหน รอท่านผู้ชมมา แล้วผมจะเข้าข่าวที่ยังไม่เข้าเลยนะ มีความจินตนาการเหรอน้อง
อืม
จริงๆผมด้วยความเคารพนะตอนหาเสียงผมก็ไม่เชื่อ เอาจริงๆวันนี้พูดตรงๆไอ้เนี่ยหาเสียงไว้
ค่ะ อืม
คือตอนนั้นคิดเลยจะทำยังไง มันคนละเจ้าหมดเลยอะ
อืม
ลำพังเนี่ยแทบจะทุกอันมันจะต้องมาเจอสายสีเขียวที่เป็นของ BTS
อืม ใช่ค่ะ
คือคุณจะเข้ามาไงเดี๋ยวคุณจะมาเจอสายสีเขียวมันยากสุด
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าได้ก็ต้องตามนั้น ไหน ที่ดินการรถไฟ ถูกต้องเบื้องต้นที่ดินรถไฟน้อง
ค่ะ
ที่ดินรถไฟ บุรีรัมย์มีไหม คิดอะไร แล้วก็มาพูดเรื่องรถไฟฟ้า ต่อเลยน้อง